ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เช็คฝนในอีก 7 วันล่วงหน้า แอดมินขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนที่จะเข้ามาในด้านของการพยากรณ์อากาศ ในอีก 10 วันล่วงหน้า แสดงการพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนโดยรวมในรายวันทุกๆ 24 ชั่วโมง โดยในระยะนี้อากาศมีความเปลี่ยนแปลง 30 มกราคมประเทศไทยมีฝนน้อย แต่ยังคงมีฝนเกิดขึ้นได้บ้าง ทางภาคกลางทางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบางพื้นที่ ส่วนลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน รวมถึงลมในระดับล่าง เป็นลมที่มีกำลังอ่อนถึงปานกลาง ทิศทางแปรปรวน ส่วนใหญ่เป็นลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ อุณหภูมิจะเริ่มอุ่นขึ้น แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ทางภาคเหนือทางตอนบน และมีหมอกในตอนเช้า สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือมีกำลังอ่อน พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ คลื่นลมมีกำลังอ่อน ทำให้มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากทางด้านตะวันออกของภาค คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างมีกำลังอ่อนลง ระยะนี้ทางตอนบนขอให้ระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก หลังจากนั้น 31 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์ คาดว่าอากาศจะมีความแปรปรวน มวลอากาศเย็นจะแผ่เสริมลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลมกระโชกแรง ทิศทางลมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก ส่วนใหญ่จะเป็นลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นภาคอีสานทางตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก โดยปริมาณฝนเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนภาคใต้จะเป็นฝนปานกลางถึงหนัก หลังจากนั้น 4-8 กุมภาพันธ์ จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก พัดเข้ามาปกคลุมภาคเหนือทางตอนบน ทำให้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้ ต้องเฝ้าระมัดระวังและติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ